ได้รางวัลอันดับหนึ่งมาอีกแล้วค่ะสำหรับสินค้า Beauty Gadget ของเรา หก ปีซ้อนจ้า วันนี้มาฟังกันค่ะว่าตัวแทนของเราเนี่ยได้เงินกันไปแล้วคนละเท่าไหร่
คือเริ่มเข้ามาในธุรกิจธันวานะคะ ปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ทะลุหลักแสนไปตั้งแต่เดือนที่สอง
เหรอ อ๋อ ออนไลน์กับ Butterfly เหรออุ้ยน่าจะเกิน ห้า ล้านแล้วมั้ง
โอ้อยู่กับ Butterfly มาเนี่ยค่ะ ตอนนี้รายได้สะสมเท่าไหร่ละคะ
เกือบสิบล้านบาทแล้ว
สุดยอด
ชีวิตค่ะ
แล้วตอนนี้รายได้สะสมเท่าไหร่แล้วคะ
เกินกว่า สิบ ล้านบาทแล้วจ้ะ
ว้าว สุดยอด
ที่มาอยู่ Butterfly เนี่ยรายได้สะสมเช็คดูแล้วว่ามีประมาณเท่าไหร่
เช็คล่าสุดไปเมื่อ สองสามวันก่อนนี้เอง เช็คที่บริษัทก็ประมาณเกือบ สิบสอง ล้านแล้วค่ะ รายได้สะสมนะคะ
พี่ก็เป็นแอร์โฮสเตสสายการบินแห่งชาตินะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำ Butterfly อย่างเดียวเลยค่ะธุรกิจ Butterfly ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงคะ มีรายได้เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็ทะลุ สิบ ล้านเป็น ยี่สิบ ล้านแล้วค่ะ
ชื่อบีบีนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ค่ะ อดีตเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรายการทีวีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้รายได้จาก Butterfly นะคะ เกือบ สามสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ สิบห้า แล้วค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ day one ที่ทำก็ตอนนี้ใกล้ๆจะครบ แปดสิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็กำลังตั้งเป้าว่าจะสามารถคิดรายได้ไม่ใช่ยอดขายนะที่ร้อยล้านได้
ยี่สิบกว่าปีรายได้เกิน เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยมันคุ้มค่ามาก แต่สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ ดีที่สุดที่คิดว่าทุกคนอยากได้มากๆเลยคือการเกษียณอายุนะคะ แล้วมอบมรดกต่อขั้นลูกนะคะ ไปถึงขั้นหลานได้ด้วยซ้ำไปสาม generation
ทำงานธนาคารค่ะสามสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วป้าวันมาอยู่ในธุรกิจนี้กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
รายได้ป้าวันตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ก็เก้าสิบกว่าล้านเกือบหนึ่งร้อยล้านค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะป้าวัน
และนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่สำเร็จใน Butterfly นะคะ อยู่กับ Butterfly ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใช้สินค้าให้สวยแล้วมารวยด้วยกัน